เอ๋ พรทิพย์ฟาดลุคนี้สามีป๋อณัฐวุฒิถึงขั้นจะเป็นลม ถึงแม้จะมีลูกสองแล้ว แต่ก็ไม่บั่นทอนความสวยลดลงได้เลยจ้าสำหรับสาวเอ๋ พรทิพย์ที่นับวันออร่าความสวยยิ่งพุ่งขึ้นฟ้าแบบต้านไม่ไหว จนบางครั้งทำเอาสามีอย่างหนุ่มป๋อณัฐวุฒิแอบห่วงภรรยาขึ้นมาเลยทีเดียวค่ะ ล่าสุดมาอีกแล้วจ้ะแม่ เมื่อสาวเอ๋ฟาดลุคหวานละมุน โชว์ผิวขาวเนียนใสที่ไม่ต้องแต่งเยอะแต่ก็ปังได้จ้า มาด้วยผมลอนสะพรึงที่ใครเห็นก็ต้องเหลียวหลังมองกันเลย เรียกว่าสวยรับมงมากแม่ จนทำให้หนุ่มป๋อต้องโพสต์รูปภรรยาพร้อมแคปชั่นว่าจะเป็นลมแม่แม่แม่จะไม่ให้หนุ่มป๋อห่วงได้ไง มีภรรยาสวยเบอร์นี้ ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามากดหัวใจให้รัวๆ แล้วมีเพื่อนพี่น้องในวงการต่างเข้ามาชมความสวย อาทิใบเตยอาสยาม ชมว่าสวยที่สุดเลยค่ะ ทางด้านหนูเล็กก่อนบ่าย เผยว่าสวยมากแม่